พี่ไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่
ดูธี่หยดมาหรือยัง
ยังครับ
โอเคสวัสดีครับพบกับเรา Hroyrang นะครับผมดูนะครับผมวันนี้นะฮะเราเห็นกระแสเรื่องธี่หยดเนี่ยเป็นที่แบบพูดถึงกันอย่างแพร่หลายเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คราวนี้นะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยธี่หยดเนี่ยมันคืออะไรมันมีความหมายว่าอะไรแล้วในหนังเนี่ยกับในเรื่องเล่าเนี่ยมันเป็นยังไงมันปะติดปะต่อกันหรือไงวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเขาเรียกว่าอะไรนะวิจารณ์กันเหรอหรือว่า
เขาเรียกไงอะรีวิวดีกว่ามาแนวรีวิวดีกว่า
อ๋อกึ่งรีวิวนะในเรื่องธี่หยดเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีตัวละครอยู่ประมาณ3ตัวหลักๆเลยนะ
มีใครบ้าง
มีนี้ก่อนเลยมีหยาด พี่หยาดนะพี่หยาด แล้วก็มีลุงยักษ์แล้วก็จะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยนะคือน้องแย้ม
อืมน้องเดีย
3 ตัวหลักๆเลยนะ
อืม
นะเรื่องของเรื่องนี้ก็คือในหมู่บ้านนั้นนะมันมีเหตุการณ์ประหลาดๆเขาจะเรียกว่าเหมือนปอบก็ไม่เชิง
อืม
เหมือนปอบก็ไม่เชิงนะครับคุณผู้ชม คือจะไปสิงในร่างของคนแล้วก็บังคับให้คนคนนั้นกินของดิบนะเหมือนที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมว่ากินของดิบกลางคืนนี่ออกมาจ้วงเลยครับไส้กงไส้ไก่อะไรที่เป็นของสดนี้จ้วงจ้วงอ่ะ
อืม พูดแล้วรู้สึกสยองเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมนี่กี่โมงนี่กี่โมงนี่บอกก่อนนี่กี่โมง
ตี 2:12ครับไม่รู้เรื่องอะไรครับผมฟังเขาเล่า อืม
นะเนื่องจากว่าเรื่องนี้นะพอดูน่ะภาพมันติดตาภาพมันติดตามาก
อืม
โดยเฉพาะความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนมีใครกำลังยิ้มให้เราอยู่คุณจะมองรอยยิ้มของคนที่เขายิ้มให้คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะถ้าเกิดใครไปดูหนังเรื่องนี้นะไม่ใช่ยิ้มแค่นั้นนะยิ้มแบบ
อืม
รอยยิ้มนี่แบบได้ใจกันไปเลย
อ๋อ
โอเค <coughs> เนื้อเรื่องของเขานี่ก็จะเกิดในกาญจนบุรี
อ๋อกาญจนบุรีเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบหมู่บ้านเกษตรกร
อืม
เพราะว่าเขาเล่าเรื่องนะโดยคุณกิตเจ้าของเรื่องเนี่ยนะเขาได้เอาเรื่องนี้แหละไปขายเขาเป็นเจ้าของเรื่องเขาขายเมื่อก่อนก็จะรู้สึกว่าประมาณ
อืม
4-5 ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเขาจะเอาไปขายอยู่ในไม่ได้ขายดิไปพิมพ์เรื่องนี้อยู่ในพันทิปจนมีคนเขาแบบสนใจนะแล้วอยากจะรู้เกี่ยวกับรายละเอียดดีเทลลึกๆต่างๆจนได้เอามาตีพิมพ์แล้วก็มีคนเอาไปทำเป็นคลิปเสียงด้วยนะครับจนนี้แบบว่าได้รับความนิยมมาเรื่อยๆเลยและเนี่ยนะผมก็มาดูในช่อง
อืม
The Ghost Radio Official เพราะว่าหลังจากที่ผมดูหนังแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าตอนที่เราเลือกตั๋วเนี่ยเราจะเลือกดูอะไรดีระหว่างสัปเหร่อกับธี่หยดแล้วก็ได้มาเป็นธี่หยดก่อนเพราะว่าธี่หยดมันเข้ามาปุ๊บนะเราก็เข้าไปดูเลยโอเคธี่หยดนี่ก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นลุ้นลุ้นนะ
แป๊บนึงนะ ผมคาใจธี่หยดทำไมเป็นทอทงกับถอถุงมันทำไมไม่เป็นทอทงไอ้ไม่ทอถุงไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้สองถุงนี่ทอฐาน
คืองี้ ธี่หยดเนี่ยนะจากที่คุณกิตเขาเล่ามาเนี่ยผมมาฟังเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็นเสียงลอยๆมาตามลม
อืม
ได้ยินประมาณว่าธี่หยดธี่หยด
หยด
ประมาณนี้
อ๋อ
มันเป็นเสียงที่เหมือนกับว่าจะเกิดเหตุเสียงอย่างเงี้ยทุกครั้งเมื่อเหมือนแย้มไปออกไปข้างนอกหรือออกไปกินนะเขาเรียกอะไรของสด
อืมของใหม่
นะพอได้ยินเสียงอย่างเงี้ยก็คือจะรู้เลยว่าเอาละงานเข้านะครับผม คุณกิตนี่ก็ขายไปขายเรื่องราวของเขาไปแล้วก็มาถึง Ghost Radio คือได้ฟังจากเขาแล้วก็มาดูจากหนังก็เลยรู้สึกว่า detail ในหนังเนี่ยมีการเพิ่มไปเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นในหนังนั้นพอคุณกิตมาเล่าอ๋อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์ที่ไม่มีคือในเวอร์ชันหนังกับเวอร์ชันที่เขาเอามาเล่าเนี่ยมันจะแบบมีความที่เขาเรียกว่าอะไรแตกต่างกันไม่มากก็น้อยคราวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าคะแนนของหนังนี่นะได้รับความนิยมมากแล้วก็เรื่องเล่าเนี่ยนะก็ได้รับความนิยมมากนี่ในของ Ghost Radio Official เนี่ย11 ล้านครั้งใน3 เดือนที่ผ่านมานี่คือยอดวิวของเขา
โอ้โห
คนให้ความสนใจ
อืม
แล้วก็บอกเลยนะว่ามีอีกหลายเรื่องถ้าเกิดว่าเรื่องธี่หยดเนี่ยนะได้รับความนิยมแบบมากๆก็อาจจะมีอีกหลายๆเรื่องที่เป็นหนังสยองขวัญหนังแบบเนี้ยออกมาสู่สายตาเรามองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้จะมองว่าเป็นความเชื่อที่เราต้องเจออยู่แล้ว
โอเคครับผมอยากรู้แล้วครับตอนนี้คุณ
<laughs> อะไรพอบทมากพอใช่ไหม
ใช่
ถึงเวลาเข้าเรื่องสักทีโอเคเหตุการณ์เกิดที่กาญจนบุรีนะแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งเขาตั้งอยู่มันจะมีศาลเพียงตาอยู่ญาติแย้มยีถ้าจำไม่ผิดนะน้องคนสุดท้องเนี่ยนะเพราะว่า
ใช่ครับ
<laughs> บทเขามีเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะน้อยไปหน่อยเลยจำไม่ค่อยได้โอเคยีสามพี่น้องนะเขาเป็นจะมีพี่ชายของเขาก็คือยักษ์ยศยอดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะแล้วก็มีญาติแย้มยีสามคนโอเคครับเป็นสามพี่น้องก็มีพ่อเขาแม่เขาอีกทีโอเคเรื่องเนี่ยเกิดจากการที่วันวันหนึ่งในหมู่บ้านนั้นนะก็เริ่มเหมือนกับว่ามีคนโดนปอบเข้าไปสิงใช่ไหม
อืม
พอมีปอบเข้าไปสิงปุ๊บแล้วก็ไปเขารู้สึกว่าคนเหยื่อคนแรกของเขานี่คือนาฏในหนังเนี่ยคือเขาบอกว่าชื่อนาฏ แล้วก็โอเคครับวิญญาณเนี่ยเขาก็ต้องการร่างกายที่แบบว่า ร่างกายที่แบบคนที่แบบผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติแล้วจะมีการกินเล่นแล้วก็ร่างจริงเขาต้องการร่างจริงที่แบบแข็งแรงเขาก็เลยเลือกแย้มเพราะแย้มเนี่ยนะจากในหนังนะเขาบอกว่าผ่านความเป็นความตายมาแล้วคือเป็นไข้แล้วก็รอดมาได้ แล้วร่างกายเนี่ยครบ32ไม่มีบาดแผล โอเคก็เลยเลือกที่จะไปอยู่ในร่างของแย้มเหตุการณ์เนี่ยก็ดำเนินมาถึงวันที่เขาไปโรงเรียนนั่นแหละคือเหตุการณ์เริ่มแรกของเรื่องทั้งหมดเลยพอไปโรงเรียนปุ๊บแล้วมันก็ต้องผ่าน
ปฐมบท
ต้นไม้ที่มีศาลเพียงตา
อืม
พอมีศาลเพียงตาเสร็จปั๊บยีวิ่งมาก่อนเขารู้สึกในหนังเขาจะบอกว่าแข่งกันใครไปถึงรถสองแถวก่อนคนนั้นจะได้อะไรได้ขนมหรืออะไรนี่แหละเขาคุยกัน3คนนะผู้หญิง3คนน้องๆ3คนโอเคปุ๊บยีก็ไปเจอผู้หญิงคนนึงผู้หญิงเป็นคนแรกไงวิ่งไปเจอผู้หญิงคนนึงเป็นผู้หญิงใส่ชุดดำคลุมตัวเนี่ยใส่เสื้อดำผ้าถุงดำแล้วก็มองเขาโอเคเริ่มแรกก็ผ่านไปผมก็คิดว่าเขาจะโอเคเห็นแค่คนเดียวโอ้ไม่ค่ะเห็น3คนเลย
อื
สามคนเลยค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับรอยยิ้มกระชากใจของเขานะพอเก็บต้องเข้าได้แล้วผมว่า
<laughs>
โอเค <coughs> ผ่านไปก็ไม่มีอะไรก็วิ่งกันไปวิ่งไปขึ้นรถพอเห็นแล้วแบบเหมือนกับไม่ได้คิดอะไรไงก็คืออาจจะเป็นคนแถวนี้มั้ง
อืม
ก็เลยโอเคไปขึ้นรถพอขึ้นรถเสร็จปั๊บจุดพีคของหนังก็คือตอนที่เขาเรียนกันน่ะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลิกเรียนเท่านั้นแหละครับมันมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งโต๊ะนั้นน่ะมีกระดาษขยำแล้วก็มีการวาดรูปเอาไว้นะแล้วคราวเนี้ยญาติอ่ะเขาทำเวรอยู่เขาไม่ได้บอกที่บ้านเขาเข้าที่บ้านเขาบอกว่าเขาต้องฟิกต้องกลับแบบกลับเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่อยากให้มันดึกเกินเพราะมันอันตรายกลางค่ำกลางคืนในแล้วแบบมีสวนรอบๆนะในหนังก็คือแสดง detail ออกมาได้เยอะมากทำให้เราเข้าใจแล้วอยู่ดีๆหนังก็โฟกัสปุ๊บโอ้ผมนี่แบบโอ้แย้มจะไปนั่งโต๊ะตัวนั้นทำไมโต๊ะที่มีกระดาษตกลงมากระดาษตกลงมาได้ยังไง <laughs> มันไม่มีลมนะก็อยากเข้าใจแหละนะมันเป็นหนังแบบแนวสยองขวัญนั่นแหละแล้วก็อาจจะมีแบบพลังเหนือธรรมชาติอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้โอเคแย้มไปนั่งนั่งนั่งเสร็จปั๊บเอารูปนั้นมาดูเอารูปนั้นมาดูไม่พอนะรูปที่หนึ่งกระดาษมันมีหลายกำมากเลยเขาเอากำที่สองมาดูแล้วก็เหมือนจะมีกำที่สามด้วยแล้วหยาดก็เลยบอกว่าพอก่อนเอาแค่นี้เลยพอก่อนรีบกลับบ้านกันเถอะนะนี่อยากกลับบ้านแล้วดีนะตัดจบตรงนั้นเราก็ลุ้นแทบตายเลยว่าจะเจอหรือเปล่าโอเคเรื่องราวก็ดำเนินกลับมาครับขากลับเนี่ยนะเขาใช้ทางลัดก็คือมันต้องผ่านศาลเพียงตาเขาบอกไว้ก่อนนะว่าทางเนี้ยมันเป็นทางลัดที่เขาใช้เดินทางกันก็อย่างที่เรารู้กันนะมันจะมีทางลัดที่แบบนะดูเปลี่ยวๆนะมันก็จะมีบ้างใช่ไหมแล้วก็ทางที่แบบต้องอ้อมไปเขาใช้ทางลัดขากลับตอนนี้ก็ลุ้นจะเจออะไรเจอพี่ยอดถ้าจะไม่ผิดนะเพราะพี่ยอดเขามารอรับ นี่เสร็จไอ้หนังก็ตุ้งแช่กูแล้วหนึ่งที <laughs> เรื่องยอดนี่แหละ
อืม
โอเคพอยอดมารับเสร็จปั๊บเนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือว่าจะเป็นการที่แย้มเนี่ยนะมีอาการแปลกๆหัวเราะคิกคัก
เอาแล้ว
หัวเราะคิกคักนี่คือยังไม่ได้แบบว่าเป็นขั้นแบบขั้นสุดนะคือเริ่มป่วยก่อนไปเที่ยวพอวันนั้นกลับไปปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไมกลับช้ากลับดึกนี่คือพ่อของทั้ง6คนเนี้ยเขาก็ดุแต่ลุงยักษ์เขายังไม่มานะเขามาอีกวันหนึ่งบอกไว้ก่อนเขาดุทำไมมาสายมาอย่างเงี้ยเขาหลังไม่ต้องไปเรียนแล้วนะถ้าไปเรียนแล้วมีปัญหาโอเคก็กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าพี่ยอดนี่แหละก็คอยดูโอ้บอกเดี๋ยวไปจัดการตรงนั้นนี้แล้วก็โอเคเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็จะได้
อืม
ไปเที่ยวกันงานวัดได้เข้าเมืองแล้ว
อืม
พอได้เข้าเมืองเสร็จปั๊บไปนั่งชิงช้าเลยนะชิงช้าสวรรค์ในหนังนะเขาก็โอเคขึ้นไปนั่งโดนลมโดนอะไรปกติแต่ว่าแย้มเนี่ยนะรู้สึกว่าแย้มไม่เห็นยี้กับหยาดเห็นคุณยายช่วยเขามองจากข้างล่างแล้วก็ชี้แล้วก็ยิ้มด้วยความรักอีกแล้ว
สองนิ้วด้วยใช่ไหม
แม่ก็ชี้นิ้วเดียว โอเคนะเขาก็ชี้เราก็แบบโอ้ยต้องโดนเล่นแล้วใคร
<laughs>
<laughs> สู้ต่อสู้หอ <laughs> โดนสักหย่อแน่อะไรประมาณนั้นอ่ะโอเคคืนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรไงพอคืนที่สองนี่แหละเริ่มแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็คือพี่ยักษ์กลับมาแล้วก็แย้มาเขาป่วยไงเขาป่วยตั้งแต่ตอนที่ว่าขึ้นชิงช้าลงมาปุ๊บก็รู้สึกว่าป่วยแล้วก็เริ่มจะไม่ไหววันถัดไปเขาก็เลยบอกให้พี่ยอดใช่ไหมมันมียศกับยอดเนี่ยสองคนเนี้ยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะขับรถน่าจะเป็นพี่ชายคนรองนั่นแหละอ่ะขับรถพาไปที่อนามัยก็ไปให้หมอตรวจหมอก็บอกไม่เป็นไรขากลับเนี่ยเจอกับลุงยักษ์พอดีแล้วก็เลยกลับมาด้วยกัน พอกลับมาด้วยกันเสร็จปั๊บในเรื่องต้องบอกก่อนนะว่าเราก็พยายามที่แบบจะพูดให้มันไปเรื่อยๆใช่ไหมพอกลับมาเสร็จปั๊บโอเคทุกอย่างปกติแต่ลุงยักษ์เขาเริ่มรู้สึกว่า แย้มเนี่ยไม่ปกติ
มันแปลกๆ
ก็ไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นไรอ่ะแต่ว่าร่างกายแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
feel เหมือนแบบโดนของเข้าอะนะถ้าคนธรรมดาความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะ แล้วก็พอกลับมาเสร็จปั๊บเริ่มคุยกันเป็นไงมั่งที่บ้านเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ก็คุยกันคุยกัน
อืม
พอถึงฉากกินข้าวที่แบบทุกคนคนรอบตัวกัน
เอาแล้วกินข้าวแล้วเอาแล้ว
เขากินข้าวกันก็เอาคุยบ้างก็พูดคุยกันยักษ์นู่นนั่นนี่เอาซิกโป้มาให้เป็นของฝากอะไรเงี้ยเราซื้อขนมให้กับยีก็คือของฝากเขากลับมาจากกรมทหาร
อืม อืม
โอเคนะพอเขาได้คุยกันก็มีการคุยว่าเอ้ยไอ้ยักษ์อยากจะให้นู่นนั่นนี่พอเขาก็คุยกันอยากคาดหวังให้เขากลับมาทำไร่ทำนาอะไรเงี้ย
อืม
ลุงยักษ์ก็นั่นแหละก็คุยมีกลิ่นเหล้ามีอะไรเงี้ยนะในเรื่อง
โอเคโอเค
โอเคข้ามไปแต่ว่าแย้มบอกว่าอิ่มไม่กินแล้ว
อืม
คนเราเนี่ยนะกินข้าวเห็นข้าวที่หน้าไม่กินก็นะเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วนะฉากกินข้าวตรงนั้นโอเคก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆมากขึ้น
อืม
นะเหตุการณ์แปลกๆของค่ำคืนนั้นก็คือว่าจะมีเสียงประมาณว่าธี่หยดนี่แหละมันเข้ามาก่อนเลย
อืมอืม
นะแต่ว่าพอดูในหนังแล้วมันไม่ได้เป็นเสียงธี่หยดมันเป็นเสียง เสียงกระซิบเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเป็นเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยคืนแรกรู้สึกว่าเห็น
อืม
ญาติเนี่ยเห็นแย้มลุกออกไปตอนคืนนะก็เหมือนจะลุกตามไปด้วย จะไปดูว่าเขาทำอะไรแต่ได้ยินเสียงแบบ
อืม
ก็เลยหลับไปอีกรอบนึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
คืนแรกไม่เป็นไรคืนต่อไปนี่ก็คือโอเคก็เริ่มถามว่าการเนี่ยมันดูทรงๆนะดูนั้นก็เลยเริ่มไปพาหมอยามา
อ๋อ
พอพาหมอยามา
เอาหมอยามา
รอบแรกพาหมอยามาก็มีการพูดคุยกันเนี่ยน้องเองเนี่ยนะดูแล้วมันแปลกๆดู
มันดูแปลกๆมันแบบอยู่ดีก็ไอ้แบบการทำตัวแปลกๆอ่ะเขาเอาไว้
ทำตัวแปลกๆต้องบอกเลยว่าในหนังเนี่ยสนุกมากเลยนี่เราจะ spoil ให้จบเลยเหรอ
ไม่เราก็เล่าไปเรื่อย
แต่ต้องบอกเลยนะว่าต้องไปดูนะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์ในหนังกับเหตุการณ์ที่เขาเล่าเนี่ยนะมันจะมีปะติดปะต่อทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นอันนี้นี่เราจะเล่าแค่ส่วนหนึ่งพอใช่ไหม
จะบอกเลยนะว่าถ้าจะฟังต่อคำเตือนคือ spoil ละใครยังไม่ดูก็คือมาดูคลิปนี้ได้เราจะสรุปให้เร็วขึ้น
หรือว่าเราจะให้เขากด Like กด Share กันก่อนดีวะแล้วก็ค่อยมาพูดต่อดีไหม
เออกด Like ก่อนนะ
โอเคครับผม
เออ